น้ำลายแตกเลยครับเมื่อกี้ <laughs> ขอบคุณมากครับนะฮะอันนี้ก็คือเป็น น้ำพริกใช่ไหมครับ แกงไตปลาน้ำพริกแกงไตปลานะครับผมด้านล่างเป็นกุ้งหวานใช่ไหมครับโอ้โหขอบคุณมากครับของชอบผมไม่อยากให้ผู้จัดการผมถือเลยนะฮะ <laughs> เดี๋ยวจะหมดขอบคุณมากนะครับคุณแม่ มีบูธไหนจะให้อีกไหมครับ <laughs> นะฮะขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับ อ่ะจริงๆเขาบอกว่าคนใต้เนี่ยกินอาหารรสจัดนะครับเวลาผมไปกินอาหารที่กรุงเทพเนี่ยเขาก็จะบอกว่าผมกินเผ็ดไม่เก่งนะฮะแต่จริงๆผมกินเก่งมากนะฮะคุณแม่เดี๋ยวผมจะลองไปชิมนะครับชื่อร้านว่าอะไรครับคุณแม่ ชื่อร้านคุณแม่ชื่ออะไรครับ ครัวนายพรานนะฮะฝากด้วยนะครับผมน้ำพริกแกงไตปลานะครับผมอ่ะ โอ้ทำไมแบบว่า อาหารแบบคละคลุ้งมากเลยอ่ะต่อไปครับเพลงต่อไปครับถือว่าปกติแล้วเนี่ยผมจะร้องแต่ลูกกรุงร้องสุนทราภรณ์เป็นหลักนะครับ มาที่นี่เนี่ย ผมขอจัดลูกทุ่งสักเพลงหนึ่งดีกว่านะฮะน่าจะร้องตามกันได้นะครับเพลงนี้ปกติแล้วเวลาผมเนี่ยด้วยการที่ทำงานในวงการเนี่ยการขอพรเนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็นที่จะต้องทำนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมขอเลือกเพลงนี้เนี่ยมาขอพรชาวจังหวัดภูเก็ตดีกว่านะฮะกับเพลงนี้เลยครับคาถามหานิยมครับเรามาฟังกันดูนะฮะ